คนชีน่ะหนูไม่รู้ภาษาไทยชื่อว่าอะไรคะ
คืออะไร ตู้อันนี้เกลี้ยงหมดแล้วค่ะ ตู้นี้ ตู้เด็กๆอันนี้เกลี้ยงไปหมดแล้วค่ะ ของแค่นี้ก็เอาไปหมดแล้วค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว น้องกินอะไร
กินอัน
<laughs> กินนมฟอง นี่ค่ะ
กิน
เดี๋ยวป๊าป๊าดื่มกาแฟเสร็จ
กินบาบา
อันนี้นม อันนี้กาแฟป๊าป๊าค่ะ
มันกิน
แม่เอาชงคาปูชิโน่ให้ป๊าป๊าเสร็จแล้วค่ะ รอบบ่ายหนึ่งแก้ว แล้วก็เดี๋ยว เอาของลงไปใส่รถ แล้วก็เตรียมไปที่นู่นกันค่ะ วันนี้ นี่ค่ะ คาปูชิโน่ ฝีมือแม่อ้อค่ะวันนี้
ฝนหยุดตก
โอเคเดี๋ยวให้ป๊าป๊าดื่มกาแฟ อ๋อฝนตกเหรอข้างนอก
อือฮึ
อืม
หยุดตกหรือยัง
ไม่เปียกหรอก ของหนูก็มีนี่แม่ทำนมฟองให้เซรีน่าด้วยนี่ นี่ช้อนยังติดฟองอยู่เลยนี่ วาย นี่กาแฟหนูอันนี้ อันนี้กาแฟป๊าป๊า เดี๋ยวหกลูกเดี๋ยวหก หืม <laughs> พอแล้วค่ะ เนาะ
อะไร
เอาอีก เอา เอา เอานิดนิดเดียว นิดเดียว เอามือแตะ เอามือแตะตรงสีขาวนี่ ตรงสีขาวตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ เอาช้อนมาตักเอาช้อนตักเร็ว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 
เอาชน
แล้วเดี๋ยวจะได้เตรียมออกไป
ค่ะ
ใส่กางเกงใส่เสื้อ เออ ป๊าดื่มกาแฟแป๊บเดียว โอเค เดี๋ยวแม่ช่วยป๊าเอาของไปใส่รถ
สวัสดีค่ะ
ไป ขึ้นลิฟต์ไปขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ สวัสดีค่ะทุกคน
Unten?
กด เลขหนึ่งลูกเออโอเค
Nach unten?
ตรงไหนกดไม่ได้คะ ตรงไหนที่ไม่ให้เด็กกดคะ
ตรงนี้ไม่ได้
ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ต้องกดได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ
อือฮึ
ได้ยินไหม
ค่ะ
เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เพิ่งตื่นนอนนะคะเนี่ย เพิ่งลุกจากที่นอนแล้วก็ใส่รองเท้าใส่ยักษ์เขตไป ไปตามป๊าไป ถึงเวลาไปรับพี่แก้มแล้วค่ะ ไปเร็วๆ วิ่งขึ้นรถเลย ไป ถึงเวลาไปรับพี่แก้มแล้วค่ะ ต้องปลุกเอาค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยว ไปสายอีก เดี๋ยวมีคนงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องอีกค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ วันนี้ไม่มีลิปสติกนะคะ มาตั้งแต่เช้าค่ะ ไปรับพี่แก้มกันค่ะ
Bist du müde? Hast du doch viel geschlafen? <laughs>
มีเสื้อป้ามี เสื้อไม่ออก
Bist du immer noch müde?
ขึ้น รถ
Willst du weiter schlafen? Dann mach mal.
เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปรับนักเรียนค่ะ เดี๋ยวไม่ทันเวลาเนาะ เดี๋ยวพี่แก้มงอนใช่ไหมลูก เดี๋ยวพี่แก้มงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ก็หัวเราะป๊าป๊าหัวเราะอะไรลูกฮะ
นั่งบอกว่าป้าบาสวัสดีครับ
เออน้องบอกว่าป๊าป๊าสวัสดีครับเหรอลูกน้องจะไปไหนนี่รู้ไหมเนี่ย
อือฮะ
น้องจะไปไหนคะ
ไปรับพี่แก้ม
ไปรับพี่แก้มค่ะต้องมีค่ะด้วยลูกบอกไม่สิคะ
ไปรับพี่แก้มค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะน่ารักจังตบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะเก่งมากเฮ้ยไปกันค่ะทุกคนนี่ค่ะออกจากที่จะฝนตกด้วยข้างนอกฝนตกเลยตอนแรกดูพยากรณ์อากาศฝนตกวันนี้กับพรุ่งนี้แต่ว่าเมื่อกี้ดูใหม่แล้วค่ะพรุ่งนี้ไม่มีฝน Morgen kein Regen, Papa. Habe ich schon gesehen.
Ja, ah, sehr gut.
Ein bisschen Sonne.
Ja?
Aha, am Nachmittag.
Ah. Ah.
ต้นไม้สวยมากเลยอะไรคะอะไรลูกอะไรนะตกเจน่าบอกว่าฝนไม่ตกหรอกว่ะได้ยินเสียงไหมนี่ดูข้างหน้าเนี่ยฝนตกนี่ค่ะเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศระหว่างทางที่ไปรับน้องแก้มค่ะออกจากบ้านมาเมื่อกี้ค่ะนี่จะขับรถเข้าในเมืองนิดนึงค่ะเมืองน้อยๆของเราค่ะ
หมา
ไหนหมาลูกมีหมาด้วยเหรอคะต้นไม้ข้างทางโอ้มีหมาด้วยเลยต้นไม้ข้างทางก็นี่ค่ะสีกำลังเปลี่ยนสวยงามเลยค่ะมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ค่ะมานิดเดียวค่ะในตรงซอยนี้ค่ะซอยนี้ค่ะเลี้ยวเข้าไปขวามือตรงนี้ค่ะไปสุดซอยตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกนิดเดียวก็ถึงที่เรียนของแม่อ้อแล้วค่ะท่านผู้ชมนิดเดียวก็ถึงแล้วจริงๆเดินก็ได้เดินก็เดี๋ยวจะลองเดินดูค่ะว่าจากบ้านเดินไปที่โรงเรียนจะใช้เวลาเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวจะลองเดินแบบไม่รีบมาค่ะจะได้รู้ว่าต้องใช้เวลาเดินเท่าไหร่เผื่อวันไหนอยากเดินไปจะได้เดิน <laughs> น้องแก้มบอกว่าเอาเอาสกูตเตอร์ของน้องแก้มไปก็ได้ <laughs> น้องแก้มบอกให้แม่เอาสกูตเตอร์ไปค่ะจะได้ไม่ต้องเดินน้องแก้มบอกขับรถไปเผื่อไม่มีที่จอดแม่จ๋าเอาสกูตเตอร์หนูไปเลยวะเพราะแม่อ้อไม่มีจักรยานมีแต่จักรยานของป๊าป๊า
Hm?
Fahrrad habe ich kein Fahrrad nur von dir
Ja, ich wollte ka-
aber groß.
ja, ich wollte für dich kaufen, hast du gesagt, oh,
Was? <laughs> ป๊าบอกว่าก็เธอไม่มีไงจะซื้อให้ก็ไม่เอาอ่ะป๊าบอกจักรยานคันหนึ่งก็ตั้งหลายร้อยค่ะท่านผู้ชม Wie viel kostet für ein Fahrrad? Für mich ungefähr?
Wir können Gebrauchtes kaufen für fünfzig Euro oder wir können äh, High-End
อืม อืม
Rad kaufen mit Akku und Motor für fünftausend
เน่เน่เน่ เน่
oder etwas dazwischen.
อืมแต่ป้าบอกว่าซื้อจักรยานมือสองก็ได้ ไม่ถึงร้อยก็มี แค่ถ้าอยากได้เอาไว้ใช้ใกล้ๆไม่ได้ ถ้าไม่ได้ใช้ทุกวันประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่ปั่นไปโรงเรียน ราคาไม่ถึงร้อยก็มีห้าสิบหกสิบยูโรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้แบบดีๆ ดีไปเลยแบบเป็นจักรยานไฟฟ้าเหรอคะที่ปั่นแล้วมันเป็นแบบมันเร็วๆอะค่ะ นั่นแหละก็ราคาก็สูงถึงห้าพันยูโร <laughs> แต่ว่าไม่เอาแต่แต่ไม่เอาจะให้ซื้อแบบมือสอง แต่ว่าเดี๋ยวดูกันค่ะ ปีนี้คงไม่ซื้อค่ะ เพราะว่ามันหมดหน้าร้อนแล้วค่ะ ถ้าซื้อก็คงจะเป็นซื้อปีหน้าค่ะ ถ้าซื้อน่าจะซื้อมือสองเอาค่ะ เพราะว่าจักรยานใหม่ โอ้จักรยานใหม่ก็แพงเหมือนกันค่ะ สองร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบธรรมดา ถึงแล้วค่ะ จอดรถแล้วเดี๋ยวจะไปรับน้องแก้มค่ะ <laughs> ยืนโบกมืออยู่นู่น มาเร็ว นู่นยืนอยู่ตรงนู้นมีเพื่อนด้วย มีเพื่อนยืนเล่นไม่ไม่งอแงแล้ววันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้สวยค่ะทุกคน สีสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้ สีเหลือง สีส้ม สีแดงเนี่ยค่ะ สวยมาก เอารถจอดอยู่นู่น
คนเทน่าหนูไม่รู้ภาษาไทยชื่อว่าอะไรคะ
คืออะไร
อืมเป็นกล่องใหญ่ ๆ ที่ที่
คอนเทนเนอร์ อ๋อที่หน้าโรงเรียนน่ะเหรอ
อ่ะฮะ
อ๋อแม่เห็นอยู่ว่าเขาไปสร้างอะไรไว้ตรงนั้น อ๋อจะย้ายห้องใต้ดินไปอยู่ไอ้ตรงตู้คอนเทนเนอร์นั่นเหรอ
ค่ะ
อ่า
Hm?
เออว่าชัดจริงท่าน
วัดสวะ
Now the fourth time in front and back and front and back.
Cannot park.
<laughs> No.
What what
<laughs>
ลิสิกะ
Yeah. And not, and not good now. <laughs> Five times.
สวัสดีค่ะพี่แก้มหรือยัง พี่แก้มเมื่อลงจากโรงเรียนแล้วนะสวัสดีค่ะพี่แก้มหรือยังคะ สวัสดีค่ะ น้องแก้มเราสวัสดีค่ะป๊าป๊าหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาใหม่ป๊าป๊า
Ja?
ป๊าป๊าก็สวัสดีครับด้วยเลยเมื่อกี้นะ นะคะฝนก็ตกปล่อยๆมัวแต่คุยกับเพื่อนนักเรียนค่ะเพื่อนน้องแก้ม จะนัดกันโทรหากันอะไรโอ้ เด็กนักเรียน ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ มีการบ้านไหมนักเรียนวันนี้
ไม่มีค่ะ
หยุดปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์ไม่มีการบ้านเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ แต่ว่าอ่านหนังสือไทยได้
อ่าโอเค
แต่ว่าแค่อ่านค่ะ
เขียนด้วยเหรอเนาะ
อ่าน
เขียนด้วย อ๋อไม่มีไม่มีการบ้านเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
โอ้
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
อืม หนูทำอัน กระดาษนั้นยังไม่เสร็จ ไม่ต้องทำหรือว่าทำก็ได้
ต้องทำสิลูก
โอเค งั้นหนูทำค่ะ
ไอ้ Wochenplan น่ะเหรอ
เสร็จแล้ว
อ๋อ
Was für Farben da vorne?
โอ้ชื่น
Ha?
อืม สวยมากเลย ค่ะ ดูน่าแก่ นี่ค่ะแม่ก็ว่าป๊าป๊าหายไปไหนอะ คาดูเซน
Ha? Schon fertig, gerade fertig.
อ๋อ โอเค
Schau, da muss man hier reinschrauben, damit Trommel fest ist.
อืม กำลังจะย้าย ถอดสาย เครื่องซักผ้าค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเตรียมไว้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็จะได้ยกใส่รถกันเลยค่ะ แม่ก็ว่าป๊าป๊าหายไปไหน <laughs> กำลังจะถอดสายเครื่องซักผ้า อืม ค่ะ Lass hier oder davor
Was?
in in front.
Ha? Das?
Take here oder take in the front.
Was in front? Nein, hier lassen. Weißt du warum? Das ist zu schwer für mich.
ป้าบอกว่าเอาวางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยยกกับผู้ชาย แข็งแรงแข็งแรงยกไม่เอาช่วยยกไม่ไหวป๊าป๊าบอก <laughs> เพราะมันหนักมากค่ะต้องให้ผู้ชายเขาทำ
Dann morgen nehme ich mit Hannes runter
Mhm.
und dann können wir einzeln.
Mhm. Ja.
Dick.
Mhm.
Da haben wir alles.
Ja.
<laughs>
อืมห้องนี้ก็โล่งไปแล้วค่ะ <laughs> ก็เหลือแค่ตู้แช่แข็งค่ะ
Ja.
ก็เหลือตู้แช่แข็ง แล้วก็กล่องตู้เย็น ตู้แช่แข็งเคลื่อนที่ค่ะเนี่ย แล้วก็ชั้นอันนี้ก็แค่นั้นค่ะ แล้วก็ลื้อออกไปเลย ไม่มีอะไร ของพวกนี้ก็เอาไปหมดแล้วค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว
Ist voll.
ส่วนของข้างใน
Und wie soll andere auch da rein?
Morgen.
Müssen wir Fisch essen, dass wir Platz bekommen.
Ja, aber nicht jetzt und dann.
Ja. Regal nehmen wir komplett so.
Mhm.
Das wollte ich noch nach oben nehmen.
Was ist hier innen? We need this?
Weiß nicht, du wolltest aufheben.
Hm.
Ah.
นี่ค่ะ ห้องนี้ก็โล่งกันแล้วค่ะ นี่เตรียมของเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นตู้เตาปิ้งค่ะ เตาปิ้งย่างของพวกเรานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของแบบชิ้นเล็กๆก็ค่ะ ลิ้นชักของจุกจิกเล็กๆ ก็จะยกไปอย่างนั้นเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็นี่ค่ะ เก็บเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ พร้อมที่จะยกแล้ว มามุมนี้ค่ะท่านผู้ชม ผนังห้องนี้โล่งไปหมดเลยค่ะ เก็บไปหมดทุกอย่างแล้วค่ะ เก็บลงหมดแล้ว ก็เดี๋ยวต้องยกทีวีไปค่ะ ส่วนตู้สองอันนี้มันเป็นของที่นี่ค่ะ เป็นของเจ้าของบ้านเขาที่นี่กับโต๊ะอันเล็กนี่ค่ะ พวกนี้ก็เตรียมพร้อมรอคนมาช่วยยกค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ตู้ใหญ่อันนี้ค่ะ หนักแม่ว่าชอบมากเลยค่ะ ตู้อันนี้ค่ะ มันเป็นแบบทรงเก่าๆอะค่ะ เป็นแบบไม้โบราณเก่าๆอะค่ะ ชอบ แล้วก็มีนาฬิกาตรงมุมนู้นค่ะ อันนั้นเป็นนาฬิกาที่ปู่ของป๊าป๊าทำค่ะ เขาทำเองค่ะ จากไม้แกะสลักไม้เองอะค่ะ ปู่ของป๊าป๊า นี่ค่ะ มาตรงมุมนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่าของที่มัน <laughs> ที่เรายังใช้กันอยู่ทุกวันแล้วค่ะ ต้อง ต้องเก็บแล้วค่ะคืนนี้ เก็บแล้วก็ใส่ถุงเล็กๆเล็กๆ อันนี้ก็หิ้วไปได้ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้ทั้งของใช้ประจำแล้วก็ของไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะ ที่อยู่ในตู้จากในครัวค่ะ ตู้อันนี้เกลี้ยงหมดแล้วค่ะ ตู้นี้ ตู้เด็กๆอันนี้เกลี้ยงไปหมดแล้วค่ะ เราเก็บของออกหมดแล้ว ในตู้แก้มก็ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ สองข้าง หายหมดแล้ว ตู้นี้ก็โล่งแล้วไม่มีอะไรแล้วค่ะ มีแค่นี้ ไม้แขวนกับกางเกงตัวเดียวแล้วก็จะเก็บ นะคะ ประมาณนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็อันนี้ไม่รื้อค่ะ จะยกใส่รถไปเลยค่ะ ก็มีเก้าอี้น้องแก้ม แล้วก็มีโต๊ะเขียนหนังสือน้องแก้ม ชิ้นส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยวรอ ทุกคนมาก็มาช่วยกันค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเข้านอนกันเสร็จแล้วทีนี้ก็ ตื่นเช้ามาก็เดี๋ยวปู่กับย่าก็จะได้มาช่วยกันขนค่ะ ตื่นเช้ามาแม่ก็จะได้มาเก็บที่นอนตรงนี้ให้เด็กๆ ให้เป็นระเบียบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้จับขึ้นรถไปเลยค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมครอบครัวของอ้อนะคะ ไว้ติดเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.